สวัสดีนักเรียนทุกๆคนครับวันนี้อยู่กับคุณครูโฟมเหมือนเดิมนะครับวันนี้คุณครูจะมาสอนวรรณคดีลำนำในบทที่ 4 เรื่องเล่าจากพัทลุงถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับคำศัพท์นะครับเพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจเนื้อเรื่อง ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคำศัพท์เลยครับ คำศัพท์คำที่1นะครับคือคำว่าจังหวัดพัทลุงนะครับจังหวัดพัทลุงถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับ ในประเทศไทยนะครับ นักเรียนเห็นลูกศรไหมครับคุณครูจะชี้ตำแหน่งของจังหวัดพัทลุงนะครับ คือส่วนของทางตอนใต้หรือเป็นภาคใต้ของไทยนั่นเองครับ หรือเราจะเรียกว่า ปักใต้นั่นเองครับปักนั้นนะครับหมายถึงฝั่งหรือข้างนะครับฝั่งทางใต้หรือข้างทางใต้นั่นเองครับเขาจะเรียกกันว่าปักใต้ปักใต้นะครับ ก็คือจังหวัดพัทลุงอยู่ในปักใต้ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากนะครับ ต่อมานะครับจังหวัดพัทลุงเมื่อสักครู่นี้คุณครูได้บอกว่ามีความเจริญทางด้านธรรมชาติแล้วนะครับทางด้านศิลปะวัฒนธรรมก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากเช่นเดียวกันครับ เช่นคำว่าหนังตะลุงนะครับหนังตะลุงคือการนำเห็นไหมครับมีไม้แล้วก็มีหุ่นที่เขาใช้เป็นคล้ายๆแผ่นไม้ที่เขาฉลุเป็นลายต่างๆนะครับเป็นตัวละครใช่ไหมครับแล้วก็จะมีผ้านะครับกั้นซึ่งคนที่นั่งดูเนี่ยก็จะมองไม่เห็นหุ่นแต่เห็นเป็นเงานะครับโดยมีผ้าขาวเนี่ยกั้นอยู่แล้วก็จะมีการพากย์ต่างๆเห็นไหมครับจะมีคนใช้ไมค์เนี่ยพากย์เสียงเป็นตัวละครต่างๆนอกจากนี้ยังมีตัวมโนรานะครับเห็นไหมครับมีการแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับแล้วก็มีการไล่รำอย่างอ่อนช้อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นศิลปะทางภาคใต้และเป็นความโดดเด่นของจังหวัดพัทลุงด้วยครับ คำต่อมานะครับคือคำว่าซาไกหรือเงาะนั่นเองครับนักเรียนจะเห็นว่า เงาะหรือซาไกนั้นเป็นชนพื้นเมืองนะครับ ในจังหวัดพัทลุงซึ่งอาศัยอยู่บนภูเขานะครับบนยอดเขาเลยนะครับเขาจะมีลักษณะเป็นผมหยิกใช่ไหมครับผมหยิกร่างกาย สันทัดใช่ไหมครับนักเรียนจะเห็นว่าเขามีกล้ามเนื้อ มีร่างกายที่สันทัดแล้วก็มีผิว ค่อนข้างจะเป็นสีดำนะครับก็คือลักษณะของชนเผ่าซาไกหรือว่าเงาะนั่นเองครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับจะมีเกี่ยวกับการพูดถึงเงาะหรือซาไกด้วยนะครับคุณครูก็เลยมีการนำภาพมาทำให้นักเรียนนั้นเกิดความเข้าใจก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนั่นเองครับ ต่อมานะครับคือถ้ำนะครับหรือว่าคูหานะครับซึ่งเป็นคำศัพท์คำหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่ ชาวซาไกหรือชาวเงาะเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่อมานะครับจะมีคำศัพท์คำว่าป่านะครับซึ่งมีคำว่าชัดคำว่าพนาคำว่าพนาวันคำว่าพนาวานะครับอันนี้เป็นบางส่วนนะครับซึ่งนักเรียนเคยเรียนไปแล้วเกี่ยวกับคำไวยพจน์ใช่ไหมครับคำพวกนี้นะครับเขียนต่างกันอ่านต่างกันแต่แปลความแล้วมีความหมายต่างกันแปลว่าป่านั่นเองครับ ต่อมานะครับคำว่าปักษานะครับแปลว่านกครับในเนื้อเรื่องนี้จะมีคำว่านกมากมายเลยนะครับ ต่อมานะครับคำว่าวานอนนะครับแปลว่าลิงนั่นเองครับ ต่อมานะครับคำว่าสามเศร้านะสามเศร้านะครับก็คือหมายถึง นักเรียนจะเห็นภาพว่าเป็นหินก้อนหิน3ก้อนใช่ไหมครับก็คือ3เขาเรียกว่าสามเศร้านะครับแต่ในเนื้อเรื่องนี้จะมีการกล่าวถึงคำว่าสามเศร้าแต่ไม่ได้หมายถึงหินนะครับจะหมายถึง ความรักนะครับ ของคน3คนนะครับโดยมีผู้ชาย2คนและผู้หญิง1คนนะครับเป็นความรัก3คนเขาเลยเรียกว่าสามเศร้านั่นเองครับถ้าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนักเรียนต้องติดตามนะครับว่าจะเป็นรักสามเศร้าแบบไหนนั่นเองครับ นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ไปแล้วนะครับต่อไปเราจะมาเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ ในบทที่4นะครับเรื่องเล่าจากพัทลุงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปดูเนื้อหาไปพร้อมๆกันเลยครับ นะครับฉากแรกนะครับก็จะมีการเป็นฉากของ มีพ่อใช่ไหมครับนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็จะมีลูกนะครับ2คนนะครับ มาเกาะหลังเกาะขาพ่อคุณพ่อนะครับเขาก็จะพูดคุยนะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การพูดย้อนไปในอดีตนะครับของเด็กผู้หญิงคนนึงนะครับเขาก็พูดว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนปากใต้หรือเป็นคนภาคใต้นั่นเองครับซึ่งจังหวัดที่พ่อเขาอยู่นั้นนะครับก็คือจังหวัด พัทลุงนะครับซึ่งเป็นบ้านของปู่กับย่านั่นเองครับซึ่งเขาก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวไปเยี่ยมหาคุณปู่คุณย่าเนี่ยในช่วงของปิดเทอมนั่นเองครับในช่วงที่เขายังเด็กๆนะครับเขาก็เล่าว่า ในขณะที่เขาไปนั้นนะครับเขาก็จะไป มีการไปชมละครนะครับ เกี่ยวกับหนังตะลุงเกี่ยวกับมโนรานะครับพ่อก็จะพาเขาไปดูหนังตะลุง ไปดูมโนราต่างๆรวมไปถึงนะครับ เขาเล่าว่านะครับในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนั้นนะครับบริเวณที่บ้านปู่กับย่าเขาอยู่อาศัยนั้นนะครับก็จะมีแหล่งธรรมชาตินะครับมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นภูเขานะครับก็จะมีทะเลใช่ไหมครับมีป่าไม้รวมไปถึงมีสวนของยางพาราด้วยนะครับ นักเรียนรู้จักยางพาราไหมครับยางพาราก็จะเป็นน้ำยางใช่ไหมครับที่เขากรีดมาน้ำสีขาวๆนะครับ นี่เขาก็จะเล่าว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับ รวมไปถึงพ่อเขาก็เล่าว่านอกจากนี้นะครับจะมีธารน้ำตกที่ไหลมาบริเวณที่บ้านปู่กับย่าเขาอาศัยอยู่ด้วย นอกจากนี้พ่อเขาเล่าว่าบนภูเขาถ้าขึ้นไปสูงๆนะครับ จะมีชนเผ่าหนึ่งเรียกว่าชนเผ่าซาไกหรือว่าเงาะนั่นเองครับที่อาศัยอยู่นะครับ เด็กน้อยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเงาะคืออะไรนะครับเขามีความสงสัย นะครับเขาว่าเพราะเขาไม่รู้จักว่าเงาะคืออะไรนะครับนักเรียนบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมล่ะครับ เขาก็นึกว่าเป็นไงครับน้องชายเขาเนี่ยเขานึกว่าเป็นเงาะเป็นผลไม้นะครับเขาก็นึกว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นเงาะผลไม้หรือเปล่าครับทำให้เขาอยากกินขึ้นมาเลยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับพ่อเขาบอกว่าบนเขานั้นมีชาวเงาะหรือเป็นชนเผ่าซาไกซึ่งเป็นชนเผ่าหนึ่งนะครับ ที่คุณครูได้ขึ้นภาพในตอนนี้เลยครับ มีผมหยิกใช่ไหมครับมีร่างกายแบบมีกล้ามเนื้อชัดเจนนะครับร่างกายสันทัดเนี่ยครับอันนี้เป็นชนเผ่าเงาะรวมไปถึงจะมีวิถีชีวิตในการล่าของป่าล่าสัตว์ป่านะครับก็จะมีกล้องสำหรับเป่ายาสลบนะครับสำหรับเป่าใส่สัตว์นะครับก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับล่าสัตว์หาเลี้ยงชีพของเขานั่นเองครับอันนี้ก็เป็นชาวเงาะแต่ว่าเด็กสองคนนี้เขาไม่เข้าใจว่าเงาะคืออะไรนะครับเขาก็คิดว่าเงาะนั้นคือผลไม้นั่นเองครับพ่อกับแม่เขาก็เลยหัวเราะขึ้นมาว่าเอ๊ะ ลูกไม่รู้จักก็เลยอยากจะต้องเล่าให้ฟังนั่นเองครับ นะครับเขาก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังว่านะครับเงาะเนี่ยนะครับก็คือเป็นชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็เรียกว่าคนป่าซาไกนะครับซึ่งอาศัยอยู่ในป่าทึบเขาทำเพิงบนยอดเขาสูงนะครับหากินผลหมากรากไม้และล่าสัตว์นะครับสมัยก่อนเนี่ยชาวเงาะเนี่ยครับเขาก็จะล่าของป่าหาของป่าจากนั้นเนี่ยก็จะนำพวกของป่านำสมุนไพรนำสัตว์ป่านะครับออกมาขายมาแลกเปลี่ยนกับคนในพื้นที่ที่อยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตของชาวเงาะเนาะนะครับก็จะมีความแตกต่างกับพวกเราก็จะมีการ เห็นไหมครับมีการดำรงชีวิตอีกแบบนึงแต่เงาะก็จะเป็นการล่าสัตว์ป่าเป็นการหาของป่าใช้ชีวิตอยู่ในป่านั่นเองคือเป็นวิถีชีวิตของชาวเงาะนั่นเองครับ เด็กก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะชาวเงาะนี่มันเป็นอะไรยังไงเนาะเขาก็เลยมีความสงสัยมากยิ่งขึ้นนะครับพ่อของเขาก็เลยบอกว่าให้ไปถามคุณปู่นะครับซึ่งคุณปู่เนี่ยเป็นคุณครูมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเงาะป่านะครับ เด็กๆก็สงสัยก็เลยไปถามคุณปู่นะครับคุณปู่ก็เลยเล่าให้ฟังว่านะครับถ้าอยากรู้นั้นปู่มีหนังสือหนึ่งเรื่องนะครับชื่อว่า เงาะป่านะครับชื่อว่าเงาะป่านะครับซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่5นะครับซึ่งทรงแต่งไว้นะครับ มีเหตุการณ์ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับที่รัชกาลที่5เนี่ยนะครับเสด็จเยี่ยมหัวเมืองทางปากใต้นะครับก็เลยไปเจอกับเด็กคนหนึ่งนะครับก็เลยเอาไปเลี้ยงนะครับและพระราชทานชื่อหรือตั้งชื่อให้ใหม่ว่าคนังนะครับซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรพระองค์เนี่ยทรงโปรดปรานมากเลยนะครับก็เลยสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับชนเผ่าของเงาะ ของซาไกเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เด็กคนนั้นก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ รัชกาลที่5เนี่ยพระราชทานชื่อว่าคนังใช่ไหมครับ พระองค์ก็เลยทรงแต่งเรื่องขึ้นมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชาวซาไกชาวเงาะป่านะครับเอาเนื้อเรื่องมาจากที่คนังเล่าให้ฟังก็เอามาปรับปรุงมาดัดแปลงมาแต่งเป็นเรื่องโดยมีชื่อเรื่องว่าเงาะป่าซึ่งเป็นบทละครนะครับ อันนี้คุณปู่ก็เล่าให้เด็กๆฟังนะครับ โดยที่เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับคุณปู่ก็บอกว่านะครับเป็นเรื่องราวของ รักสามเศร้านะครับเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้านะครับรักสามเศร้าคืออะไรครับเมื่อสักครู่นี้คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะครับรักสามเศร้าคือคน3คนนะครับ ในที่นี้เนี่ยเป็นผู้ชาย2คนนะครับและเป็นผู้หญิง1คนนะครับ โดยเนื้อเรื่องมีอยู่ว่านะครับ มีเงาะหนุ่มนะครับคือสมพลาและหะเนาที่มาหลงรักสาวเงาะนะครับคนเดียวกันคือลำหับสมพารักลำหับและลำหับก็รักสมพาแต่นะครับแต่ลำหับเนี่ยมีคู่มั่นหมายอยู่แล้วก็คือหะเนาเมื่อลำหับต้องเข้าพิธีแต่งงานกับหะเนานะครับสมพาก็เลยเป็นไงครับออกอุบายชิงลำหับไปอยู่ด้วยกับตนเอง หะเนาออกตามหา และได้ต่อสู้กับสมพลานะครับอย่างดุเดือดจนสมพลาเนี่ยตายด้วยฝีมือของพี่ชายของหะเนา ลำหับจึงฆ่าตัวตายตามสมพลานะครับเมื่อหะเนาเห็นดังนั้นก็เสียใจมากจึงฆ่าตัวตายตามไปอีกคนหนึ่งเรื่องก็จบลงด้วยความโศกเศร้านะครับถ้านักเรียนอยากอ่านรู้เรื่องราว หรืออยากอ่านเองเพิ่มเติมเนี่ยสามารถอ่านได้ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะครับในหน้าที่89ครับก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าของระหว่างสมพาหะเนาลำหับนะครับผู้ชาย2คนผู้หญิง1คนนะครับเขาเรียกว่ารักสามเศร้านั่นเองเนาะนะครับแต่เด็ก2คนก็เป็นไงครับบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันไม่น่าสนุกเลยมันเป็นเรื่องรักสามเศร้าเนาะหลังจากที่คุณปู่เขาเล่าให้ฟังนะครับ คุณปู่ก็เลยบอกว่า จะฟังเรื่องอะไรที่มันสนุกสนานดีเนาะเด็กก็เลยบอกว่าอยากฟังเรื่องที่มันสนุกโดยเขาเลือกตอนมาเลยนะครับหลังจากที่ปู่หยิบมาใช่ไหมครับเขาก็เลือกตอนหนึ่งโดยมีชื่อตอนว่านะครับคนังชวนนะครับไม้ไผ่ซึ่งเป็นน้องชายของลำหับเนี่ยไปล่าสัตว์ป่านะครับซึ่งเป็นอีกตอนหนึ่งที่เขาคิดว่าเอ๊ะตอนเนี้ยนะครับน่าจะสนุกมากกว่านะครับน่าจะสนุกมากกว่าเรื่องรักสามเศร้าเนาะเขาก็เลยเลือกตอนที่คนังกับไม้ไผ่เนี่ยออกไปล่าสัตว์นะครับซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องของเงาะป่าเนาะนะครับ คุณครูก็จะมีเนื้อเรื่องให้นักเรียนดูนะครับ อันนี้เป็นตัวละคร2คนเนาะนะครับก็จะเป็นคนังและไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่นี่คนังนี่เป็นชื่อคนนะครับไม้ไผ่ก็เป็นชื่อคนนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับวันหนึ่งเขาจะออกไปล่าสัตว์ต่างๆเราไปดูกันว่าเขามีวิถีชีวิตหรือมีการล่าสัตว์แบบไหนบ้างนะครับ คุณครูก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวบทเนาะเป็นข้อเป็นอยู่ในหนังสือเป็นบทกลอนเนาะนะครับอยู่ในหนังสือนะครับ อันนี้จะอยู่ในหน้าที่99นะครับ เขาบอกว่ามาจะกล่าวบทไปถึงเด็กน้อยคนังคนขยันอยู่ทับแทบป่าพนาวันชายเขตคันพัทลุงพาลาบิดามารดาก็หาไม่ดำขาวต้องไฟดับสังขานางควักควักหอบดิ้นสิ้นชีวาอยู่ด้วยเชษฐาชื่อไอ้แค มีเพื่อนชอบนักรักใคร่ชื่อไม้ไผ่ตัวเต็งเก่งแก่ เคยคบกันไปป่าพาเชือนแชร์ตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่ตายนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเล่าว่าคนังเนี่ยนะครับเป็นคนขยันแต่ว่า พ่อกับแม่ของเขาเนี่ยไม่มีแล้วเสียชีวิตแล้วนะครับเขาต้องอยู่กับเชษฐาเชษฐาแปลว่าพี่ชายชื่อว่าไอ้แคนั่นเองครับโดยเขามีเพื่อนหนึ่งคนชื่อว่าไม้ไผ่นะครับชื่อว่าไม้ไผ่นะครับซึ่งเขาจะพากันออกไปล่าสัตว์ล่าของในป่าละมาดูต่อไปนะครับ วันหนึ่งให้คิดลำพึงถึงสหายจะเจ็บป่วยเป็นไรไม่สบายจึงมิได้พบหลายวันมาจำกูจะไปดูให้ถึงทัพที่อยู่ใกล้กับปากคูหาชวนมันดั้น ดัดพนาวาเที่ยวเป่าปักษาให้สำราญเป็นไงครับนี่เขาบอกว่าเขาก็นึกถึงเพื่อนใช่ไหมคนังนึกถึงเพื่อนจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมครับก็ต้องออกไปหาเพื่อนละนะครับออกไปหาเพื่อนมีคำว่าคูหาเห็นไหมครับคูหาแปลว่าถ้ำนั่นเองนะครับ พนาวาแปลว่าป่านะครับจะไปเที่ยวเป่าปักษาปักษาแปลว่านกใช่ไหมครับอาจจะไปเป่า มีกล้องสำหรับเป่า ลูกดอกใช่ไหมครับยาสลบใส่นกนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นไงครับ คิดแล้วเลาะเตี้ยตวัดคาดจับหลอดไม้ผงาดอาจหาร มือกุมก้อนดินเดินทะยานจากสถานเข้าป่าด้วยว่องไวอันนี้เป็นไงครับ เลาะเตี้ยก็คือผ้าสำหรับผูกเอวคาดเอวต่างๆเขาก็มีการพันผ้าใช่ไหมล่ะครับคนเงาะเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเขามีการผูกผ้าบริเวณเอวใช่ไหมครับเขาก็จับนอกจากนี้เขายังจับครับจับหลอดไม้ไผ่สำหรับเป็นอุปกรณ์ในการเป่า นกเป่าสิ่งต่างๆที่เขาจะใช้เป็นอุปกรณ์ในการล่าสัตว์ของเขานะครับเขาก็เดิน มาถึงยังซึ่งปากช่องคูหาใหญ่ ค่อยเดินย่องย่างวางเข้าไปที่ในหอยะมิได้ช้านะครับก็คือเป็นไงครับเขาก็เดินมีการเดินมาละนะครับเดินมาที่จะไปเจอเพื่อนนะครับเจอเพื่อนที่เขาจะ ทำไมครับเขาคิดถึงกันเนาะนะครับหอยะหมายถึงกระท่อมนั่นเองนะครับเขาก็เดินมาละ ต่อมาไหมครับ อันนี้ครูตัดตอนมานะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่า บางตอนเนี่ยครูก็จะข้ามไปเนาะแต่ว่าอธิบายแบบให้กระชับชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นฉากที่สองคนนั้นเขาจะไปล่านกละไปเป่านกละนะครับเขาบอกว่าอะไรนกแซ่แซ่ สองซ่อต้นจอเฮ็ด จงจิกเมล็ดกินพลางต่างส่งเสียง บ้างโผผินบินขยับลงจับเคียง เปล่งสำเนียงสนอยิ่งยืนนิ่งฟัง นกตาเอ็ดละเหตุเหินเวหาสูง เห็นเป็น เวหาสูงเห็นเป็นฝูงนับร้อยลอยสะพรั่งที่ริมทางสล่างล้วนต้นกายัง นกยะวังจับรายสุดสายตา ยินสำเนียงเพียงเยาะ อ้ายเงาะน้อย ยิงกูหน่อยกูไม่มี กูไม่หนียิ่งยิงสิหวา ทั้งสองเงาะอายใจ เมินใครครามันใหญ่กว่าเกินอาวุธสุดเสียดาย นางบาซิงเหนี่ยวกิ่งมอเจนโหน พาลูกน้อยลอยโจรน่าใจหาย บาวัดง้างทุเรียนกินปลิ้นเม็ดคลาย ดูร่างกายกำยำล่ำกว่าคน วานอนยศแลตายแลตา แลตายกลูกกกเกาะ เที่ยวไต่เลาะตามกิ่งช่วงชิงผล บ้างจับหมับปัดแมลงวัน คันสกลนะครับ แล่นลุกลนหลบมองมันว่องไว ต้นละวายกิ่งชายลงล่มร่มคลื่นครึ้ม ลง ขออภัยนะครับ ต้นละวายกิ่งชายลงร่มครึ้ม เสียงพำพึมฝูงเตาโว โผสวัย แล้วส่งเสียงปัวปัวทั่วกิ่งไป วังเวงใจจ้องเดินดำเนินมา อันนี้ก็คือเขาจะบรรยาย เหตุการณ์ที่เขาไปเจอนะครับ มีนกใช่ไหมครับ มีนกตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ใช่ไหมครับที่เปล่งสำเนียงภายในสัตว์ นอกจากนี้ยังมีนะครับอะไรครับ วานอนยศ วานอนแปลว่าลิงนะครับ ลิงยศนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีครับนางบาซิงใช่ไหมครับ เป็นสัตว์ที่เขามีการเหนี่ยวกิ่งไม้ต่างๆ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่เขาไปเจอในป่าเขาก็เล่ามาเป็นเหตุการณ์เลยนะครับ ต่อมาเป็นไงครับ นอกจากนี้นะครับคุณปู่ก็เล่าเกี่ยวกับในเนื้อเรื่องใช่ไหมครับว่ามีอะไรนอกจากนี้ยังมีบทเพลงนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถไปอ่านบทเพลงได้ในหน้าที่ 105 นะครับ เป็นบทเพลงที่เกี่ยวกับ ซาไกเป็นชาวเผ่าซาไกนั่นเองครับ ก็คือ คันนางกับไม้ไผ่ที่เขาพูดหยอกล้อกันนะครับ ส่วนในหน้านี้นะครับเป็นหน้าสุดท้ายนะครับ ก็จะมีการคุณปู่ก็จะมีการร้องเพลง แล้วก็จะเด็กก็จะถามว่า คุณปู่ครับ บทเพลงที่ร้องนั้นน่ะนะครับเขาไม่เข้าใจเพราะว่าคุณปู่บอกว่าเขาเรียกว่าภาษา กอยนะครับภาษากอยนะครับก็คือภาษาสาไกนั่นเองเนาะซึ่งนะครับมีคำว่ากรากอไก่รอเรือแล้วก็สระอานะครับเด็กถามว่านี่แปลว่าอะไรครับคุณปู่บอกว่าทายซิมันคืออะไรนะครับปู่บอกปู่ก็ไม่ยอมตอบเด็กก็เล่นปริศนาทำทายเลยนะครับเด็กทายว่าอะไรครับเด็กบอกว่านกนะครับน้องชายเดาว่านกนะครับปู่บอกว่าไม่ถูกนะครับ แล้วก็บอกว่าอะไรครับมันคือลิงใช่ไหมคะหมายผู้หญิงยกมือเราบอกมันคือลิงใช่ไหมคะนะครับปู่ก็เลยครับพยักหน้าแล้วบอกถูกต้องแล้วนั่นคือลิงนั่นเองครับ แล้วคุณปู่บอกว่าถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ไปอ่านคำอธิบายในหนังสือเงาะป่านั่นแหละนะครับปู่ชี้แจงเพิ่มเติม จากนั้นก็คือนะครับตัวละครก็พูดคุยกันแล้วก็จบเรื่องเกี่ยวกับบทที่4นั่นเองครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมล่ะครับนะครับต่อไปนะครับหลังจากที่นักเรียนเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเล่าจากพัทลุงแล้วนะครับก็ต่อไปก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดนั่นเองครับ นะครับพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปทำแบบฝึกหัดเลยครับ ซึ่งแบบฝึกหัดนะครับมีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ยนะครับอันนี้ให้นักเรียนเปิดในหน้าของเปิดในหนังสือของทักษะภาษาไทยเลยนะครับทักษะภาษาไทยนะครับในส่วนของทักษะภาษาไทยนั้นให้นักเรียนทำเลยนะครับโดยข้อที่1นั้นนะครับจากเรื่องเล่าจากพัทลุงนั้นนักเรียนคิดว่าสิ่งใดที่เป็นความรู้ใหม่สำหรับนักเรียนนะครับอันนี้คุณครูไม่ได้ใส่คำตอบมาให้แต่ให้นักเรียนนั้นค้นหาคำตอบด้วยตนเองนะครับอะไรเป็นความรู้ใหม่เช่นบางคนอาจจะมองว่าจังหวัดพัทลุงหนูรู้จักมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามี ศิลปะวัฒนธรรมอย่างเช่นหนังตะลุงมโนราอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็สามารถใส่ไปได้หรือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยที่อยู่ในภาคใต้อย่างเงี้ยอาจจะเขียนไปก็ได้นะครับ 2 เรื่องเงาะป่ามีความเป็นมาอย่างไร ในที่นี้หมายถึง บทละครเรื่องเงาะป่านะครับบทละครเรื่องเงาะป่านั้นมีความเป็นมาอย่างไรก็คือมีความเป็นมาจาก ครั้งหนึ่งนะครับ รัชกาลที่5นั้นเสด็จประพาสหัวเมืองปากใต้แล้วก็ไปเจอกับ เด็กคนหนึ่งแล้วก็เก็บมาเลี้ยงจากนั้นก็สอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กคนนั้นแล้วก็ประทานชื่อให้เด็กคนนั้นว่าขนังแล้วก็เอาเรื่องของเด็กคนนั้นที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยเอามาแต่งเป็นเรื่องเงาะป่านี่คือที่มาที่ไปของเรื่องบทละครเรื่องเงาะป่ามีที่มาจาก การเดินทางไปประพาส หัวเมืองใต้แล้วก็ไปพบเด็กแล้วก็เอาเรื่องมาแต่งนั่นเองครับนักเรียนก็ใส่คำตอบไปเลยนะครับ ข้อ3นะครับนักเรียนชื่นชอบตัวละครใดในเรื่องเงาะป่าบอกชื่อและเหตุผลนะครับเช่นนักเรียนบางคนบอกว่า หนูชอบ อะไรครับหนูชอบขนังนะครับเพราะว่าขนังนั้น มีความรู้จักเอาตัวรอดภายในป่านะครับหรือบางคนบอกอาจจะชอบไม้ไผ่ว่าไม้ไผ่นั้น มีความสนุกสนานในการล่าสัตว์อันนี้ก็สามารถตอบได้ตามอิสระนักเรียนเลยเนาะแต่ขอให้ตอบอยู่ในกรอบ ของเนื้อหาที่ถูกต้องนั่นเองครับ ต่อมานะครับข้อ 4 ให้นักเรียนเปรียบเทียบการเรียนรู้ของพวกเงาะป่าและการเรียนรู้ของนักเรียนว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรอันนี้มีความชัดเจนมากเลยนะครับข้อ 4 เงาะป่านั้นจะเรียนรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ภายในป่าการล่าสัตว์ป่าการอาศัยอยู่ในป่านะครับอันนี้คือวิถีชีวิตของชาวเงาะนะครับรวมไปถึงจะรู้เกี่ยวกับการหาของป่าแล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับคนในข้างพื้นที่ข้างล่างส่วนนักเรียนเนี่ยจะมีการเรียนรู้ยังไงครับมีการศึกษาหาความรู้ใช่ไหมครับมีการอ่านหนังสือมีการไปโรงเรียนนี่คือเพียงการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปของเขาเนี่ยเงาะป่าเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิตส่วนของนักเรียนเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ การพัฒนาตนเองใช่ไหมล่ะครับการ ศึกษาหาความรู้นะครับเพื่อที่จะได้มีหน้าที่การงานที่ดีอันนี้นักเรียนก็สามารถตอบไปได้เลยตามกรอบความคิดของตนเองและ 5 นักเรียนมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดใดให้เขียนเล่าจังหวัดของนักเรียนเองพร้อมเขียนคำขวัญประจำจังหวัดด้วยนะครับอันนี้ก็ง่ายเลยนะครับอยู่จังหวัดอะไรพิษณุโลกนักเรียนก็เขียนไปเลยว่าจังหวัดพิษณุโลกนั้นเป็นไงครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรพร้อมเขียนกับคำขวัญไปด้วยนะอันนี้นักเรียนก็สามารถไปเปิดหาใน Google หรือเว็บไซต์ที่นักเรียนคิดว่าจะมีก็ไปเปิดหาค้นหามาได้แล้วก็ตอบในส่วนนี้ได้เนาะนะครับ โอเคในวันนี้นะครับคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มีนักเรียนคนไหนสงสัยหรือว่าอยากหาคำตอบเพิ่มเติมสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับได้จาก เว็บไซต์จาก YouTube ของคุณครูเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ